สวัสดียามเช้าสำหรับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam คือวันนี้มาอีกบุคลิกหนึ่งคือรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยเป็นตัวของตัวเองมาก่อนเลย เราพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพซึ่งตัวจริงเราไม่ใช่ เมื่อก่อนอยากสวยมากอยากจะแต่งหญิงอยากจะสวยมากๆแต่พอเดินไปขออนุญาตแม่แม่ไม่ให้เลยต้องมาเป็นแบบนี้เป็นกระเทยหัวโปรกแบบนี้ เราเวลาเล่น Facebook เนี่ยทุกคนเนี่ยจะชอบถามเราเนี่ยว่านายเป็นแบบไหนอ่ะ นายแถวไหนอายุเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ อยากจะถามกลับว่า จะเอาไปทำอะไร รู้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย รู้เรามีจุดยืนทุกคนมีจุดยืนหมดทุกคนมีรุกทุกคนมีรับ แต่ผมไม่ เราไม่รู้จักจุดยืนของตัวเอง เรารู้สึกแย่มากที่เวลามีคนถามว่านายแบบไหนอ่ะ เราก็อยากจะตอบนะ แต่เราไม่มีจุดยืนของตัวเองจริงๆเราขอโทษนะที่เราตอบไม่ได้ วันนี้เรารู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วอยากจะให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองมาก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววันนี้เมื่อคืนไปเที่ยวผับจีสตาร์มา ผู้ชายขอบอกเลยว่าหน้าปลวกมาก มองไปกินเหล้าไม่ลงเลยเพราะว่าผู้ชายหน้าปลวก ใครจะเป็นเกย์นะกรุณา request ใบหน้ามาก่อนคือไม่อยากให้เกย์หน้าปลวกเยอะมันเสียสถาบัน bye